โรงเรียนเปรียบเสมือนบุตรชายที่สืบสกุล เป็นคำพูดของท่านหลี่เอ็งเสียง บุคคลผู้มีพระคุณ บริจาคที่ดินจำนวน ยี่สิบเอ็ด ไร่ เจ็ดสิบ ตารางวา เพื่อตั้งเป็นโรงเรียนฝึกหัดครูประกาศนียบัตรมณฑลนครศรีธรรมราชขึ้น ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ซึ่งนับเป็นสถาบันที่ผลิตบุคลากรทางการศึกษาที่สำคัญแห่งหนึ่งของภาคใต้ เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก โรงเรียนได้โอนการดำเนินการโรงเรียนประชาบาลในเขตเทศบาล ไปสังกัดสำนักการศึกษาเทศบาลนครหาดใหญ่ จึงเป็นที่มาของชื่อโรงเรียนเทศบาลหนึ่งเอ็งเสียงสามัคคี สังกัดสำนักการศึกษาเทศบาลนครหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา นับแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โรงเรียนเทศบาลหนึ่งเอ็งเสียงสามัคคี มุ่งให้การศึกษาที่มีความสอดคล้องกับสังคมโลกในสมัยใหม่ เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางการพัฒนา ดังปรัชญาของโรงเรียนคือ สุขา สังคัสสะ สามัคคี ความพร้อมเพรียงแห่งหมู่คณะทำให้เกิดสุข
โดยการสนับสนุนของเทศบาลนครหาดใหญ่นำโดย พลตำรวจโทสาครทองมุนี นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ ดอกเตอร์กิตติ เรืองเริงกุลฤทธิ์ ปลัดเทศบาลนครหาดใหญ่ นางสาวกรุณาทองแก้มนาค นายวินัยปิ่นทอง และนายสุชาติบริรักษ์กิจดำรง รองปลัดเทศบาลนครหาดใหญ่ คณะผู้บริหารสำนักการศึกษาประกอบด้วย นางสาวนภัสวิทยาทัน ผู้อำนวยการสำนักการศึกษา นางบุญสิริ รำจวนจร ผู้อำนวยการส่วนบริหารการศึกษา และนางปิยรัตน์รัตนทน ผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม โครงสร้างการบริหารงานโรงเรียนเทศบาลหนึ่งเอ็งเสียงสามัคคีประกอบด้วย คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน สิบห้า ท่าน มีนายวิจิตร สารานพกุลเป็นประธานกรรมการ คณะกรรมการบริหารโรงเรียนนำโดย นายณรงค์ รัตภูมิภักดิ์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา ว่าที่ร้อยเอกสุวิทย์ พรหมหมวก รองผู้อำนวยการสถานศึกษาฝ่ายบริหารบุคลากร นายอานัท สายสลาม รองผู้อำนวยการสถานศึกษาฝ่ายบริการ นายสุชาติ เพ็งหนู รองผู้อำนวยการสถานศึกษาฝ่ายปกครอง และว่าที่ร้อยตรีหญิงภัทรานิษฐ์ ทองบัว รองผู้อำนวยการสถานศึกษาฝ่ายบริหารวิชาการ หัวหน้ากลุ่มงาน เก้า กลุ่มงาน หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ หัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก
ภารกิจหลักในการส่งเสริมให้ผู้เรียนทุกคนมีความรู้และทักษะที่จำเป็นตามหลักสูตร เพื่อเป็นพื้นฐานในการดำเนินชีวิตในสังคมอย่างมีประสิทธิภาพ มีคุณลักษณะเป็นคนดี มีความรู้และมีความสุข โรงเรียนยังเน้นความสำคัญของการนำหลักธรรมทางศาสนามาใช้ควบคู่กับการพัฒนาศักยภาพนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งแสดงออกถึงเอกลักษณ์ของสถานศึกษาคือให้ผู้เรียนเรียนรู้ทั้งสองศาสนา ทั้งพุทธศาสนาและอิสลามศึกษา เพื่อให้รู้เขารู้เรา นำมาปรับใช้และอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข และยังนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาสอดแทรกในการจัดการเรียนรู้แก่ผู้เรียน มีการเข้าร่วมโครงการโรงเรียนพอเพียงท้องถิ่น โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น โครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพซึ่งเป็นการส่งเสริมให้ผู้เรียนได้มีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี มีทักษะทั้งทางด้านวิชาการและด้านวิชาชีพ และเพื่อเป็นการเปิดโลกทัศน์ในการแสวงหาความรู้ โรงเรียนได้ส่งเสริมนักเรียนให้มีความรู้อันเป็นสากล เพื่อรู้เท่าทันความเปลี่ยนแปลงทางวิทยาการ จากการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างมีประสิทธิภาพโดยการจัดแหล่งเรียนรู้อย่างเพียงพอ ดังวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่มุ่งผลิตให้ ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม สุขภาพกายจิตสมบูรณ์ เพิ่มพูนทักษะการคิด เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม พร้อมสู่มาตรฐานสากลบนพื้นฐานความเป็นไทย อย่างพอเพียงเคียงคู่พหุวัฒนธรรม ซึ่งตอบสนองนโยบายการจัดการศึกษาของเทศบาลนครหาดใหญ่ที่มุ่งเน้นคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนเทศบาลให้ได้มาตรฐานสากล เพื่อรองรับการเข้าสู่อาเซียน การพัฒนาคุณภาพการศึกษาสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ การขยายโอกาสทางการศึกษา การส่งเสริมการเรียนรู้นอกห้องเรียน การเรียนรู้จากประสบการณ์มุ่งพัฒนาเพื่อให้เป็นโรงเรียนแห่งความสุข หรือ School of Happiness มีการพัฒนาบุคลากรครูให้มีความรอบรู้ในวิชาการ การปรับปรุงอาคารสถานที่ให้เหมาะสม และเอื้อต่อการเรียนการสอน พัฒนานักเรียนให้มีความสุขต่อการเรียนรู้และเป็นคนดีของสังคม เพื่อรากฐานที่มั่นคงในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน
นักเรียนดีเด่น นายฐิติโชติ ศรีจันทร์ ได้รับโล่รางวัลประกาศเกียรติคุณเยาวชนคนดีศรีนครหาดใหญ่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายทศพล นวลเจริญ ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันภูมิศาสตร์โอลิมปิกระดับชาติ ครั้งที่สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เด็กหญิงชนาการ ศรีราม ได้รับคัดเลือกเข้าร่วมโครงการสานพลังเยาวชนสู่คนของชาติ Youth Power Unite for National Teams Future สองพันยี่สิบสี่ โดยสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ในการประกวดสวดหมู่ทำนองสรภัญญะระดับมัธยมศึกษา ประเภททีมหญิงล้วน ห้า คน งานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวิสาขบูชา รับโล่รางวัลระดับประเทศกิจกรรมถกวาที วาจาสุภาษิต ในงานประกวดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนทางพระพุทธศาสนา ครั้งที่ห้า ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นางสาวรัตนพร รุจิราวงศ์วัฒนา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษหัวข้อ What have you learned from โควิด ไนน์ทีน Pandemic โครงการแข่งขันทักษะภาษาอังกฤษออนไลน์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายและระดับมัธยมศึกษา สาขาวิชาภาษาตะวันตก คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยทักษิณ นายอารีฟ สายสลาม และนายอามีน สายสลาม ได้รับรางวัลชมเชยการแข่งขันรายการ การประยุกต์และบูรณาการระบบการเรียนรู้เชิงลึก บน ซี ไอ อาร์ เอ Core Deep Learning Application and Integration System on ซี ไอ อาร์ เอ Core การอบรมปัญญาประดิษฐ์ ซี ไอ อาร์ เอ Core International นานาชาติออนไลน์ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสามระดับประเทศ จากการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับเยาวชน รายการ First Tech Challenge Thailand Season สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง Fresh Frenzy ได้รับรางวัล Engineering Inspiration Award การแข่งขันหุ่นยนต์ First Lego League Thailand สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง รุ่น เอฟ แอล แอล Challenge หัวข้อการแข่งขัน Cargo Connect รุ่นอายุระหว่าง เก้าถึงสิบหก ปี การแข่งขันหุ่นยนต์นานาชาติ รายการสมิหลา Thailand International Robotic Games รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญเงิน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น รองชนะเลิศอันดับสองเหรียญทองแดง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย รองชนะเลิศอันดับสองเหรียญทองแดง ระดับประถมศึกษา และรองชนะเลิศอันดับสองเหรียญทองแดง หุ่นยนต์ Lego Line Following ระดับประถมศึกษา ผลการแข่งขันมหกรรมวิชาการท้องถิ่นระดับภาคใต้ ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทุ่งสงสวรรค์บนดิน โดยเทศบาลเมืองทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้รับรางวัล ยี่สิบเก้า เหรียญทอง ห้า เหรียญเงิน สาม เหรียญทองแดง และ สอง กิจกรรมเข้าร่วม โดยได้รางวัลเหรียญทอง และแข่งขันต่อระดับประเทศมี หก รายการได้แก่ แข่งขันทักษะทางคอมพิวเตอร์ ม หนึ่งถึงสาม ละครภาษาอังกฤษ ม หนึ่งถึงสาม แกะสลักผักผลไม้ ม สี่ถึงหก การประดิษฐ์สิ่งของจากวัสดุเหลือใช้ ม สี่ถึงหก สุนทรพจน์ภาษาอังกฤษ ม สี่ถึงหก โครงงานการงานอาชีพ ม สี่ถึงหก เด็กหญิงอาทิมาแก้วขวัญ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง จากการประกวดกล่าวสุนทรพจน์ในโครงการเด็กและเยาวชนไทยโตไปไม่โกง จัดโดยเทศบาลนครหาดใหญ่ ผลงานด้านกีฬา การแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชน พี อี เอ รอบชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ครั้งที่ สิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมหลวงสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้รับถ้วยรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง พร้อมด้วยโล่เกียรติยศนักกีฬายอดเยี่ยมทีมหญิง โล่เกียรติยศนักตบกลางหน้ายอดเยี่ยมทีมหญิง และโล่เกียรติยศผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมทีมหญิง โล่เกียรติยศชนะเลิศประเภททีมหญิง รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี การแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชน พี อี เอ ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย รอบคัดเลือกภาคใต้ โล่เกียรติยศชนะเลิศประเภททีมหญิง รุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี การแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชนเอสโคล่า ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย รอบคัดเลือกภาคใต้ครั้งที่ สามสิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมหลวงสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี นางสาวจิรวดีสายแสน นางสาวจิรัชชาน้าวประจุน นางสาวสุไลนีเรมหลี นักกีฬาวอลเลย์บอล ผ่านการคัดเลือกโครงการ Diamond Food Fine Shape Star Academy นายเมษาสุราวุธ ได้รับรางวัลชนะเลิศประเภทเยาวชนชายเดี่ยว รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี จากการแข่งขันเทนนิส พี ที ที Junior Master Cup สองพันยี่สิบเอ็ด ณ สนามเทนนิสโรงแรมรามาการ์เด้น กรุงเทพมหานคร ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งประเภทเยาวชนชายเดี่ยว รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี จากการแข่งขัน พี ที ที เอ็น เอส ดี เอฟ ลอนเทนนิสพัฒนาฝีมือรอบมาสเตอร์ระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดโดยลอนเทนนิสสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ และได้รับรางวัลชนะเลิศ ประเภทชายเดี่ยวอายุไม่เกิน สิบแปด ปี จากการแข่งขันเทนนิสเยาวชน พี ที ที Junior Championships ภาคใต้ สองพันยี่สิบเอ็ด ณ สนามเทนนิสเทศบาลนครหาดใหญ่ การแข่งขันเทควันโดเมืองลิกอเกมส์ ครั้งที่สี่ ณ หอประชุมโรงเรียนจรัสพิชากรจังหวัดนครศรีธรรมราช เด็กชายณัฐวัชรพลจันทิศ ได้รับรางวัลชนะเลิศประเภทต่อสู้รุ่น ซี ระดับโอเพ่น เด็กหญิงสุพนันท์แซ่เจีย ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งประเภทต่อสู้รุ่น เอช ระดับโอเพ่น และนายอภิวัฒน์จันทิศ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งประเภทต่อสู้รุ่น บี ระดับโอเพ่น ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันกีฬาฟุตซอลชายรุ่นอายุ สิบแปด ปี จากการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์หาดใหญ่ครั้งที่ เก้า ณ สนามกีฬาจิรนครเทศบาลนครหาดใหญ่ ได้รับถ้วยรางวัลชนะเลิศ จากการแข่งขันมหกรรมกีฬากรีฑาชิงแชมป์กีฬานักเรียนนักศึกษา จังหวัดสงขลา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มอบโดยนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักเรียนที่ได้ผลการเรียนระดับ สาม ขึ้นไป ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ร้อยละ สี่สิบสองจุดเก้าหก ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ร้อยละ ห้าสิบสามจุดเก้าแปด ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ร้อยละ หกสิบจุดเก้าเจ็ด ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดสามสี่ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า ร้อยละ เก้าสิบจุดห้าสาม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ร้อยละ แปดสิบสี่จุดห้าหนึ่ง ผลการเข้าศึกษาต่อของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากระบบการคัดเลือกบุคคลเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา ที แคส ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอบที่หนึ่ง รอบพอร์ตโฟลิโอ จำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน ผ่านการคัดเลือกและยืนยันสิทธิ์จำนวน หกสิบหก คน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบหกจุดสี่แปด ด้วยสำนึกแห่งความรักความอบอุ่น ที่ครูทุกคนมีให้แก่ลูกศิษย์ ผ่านทางสัมผัสแห่งความตั้งใจ ทุ่มเท มุ่งมั่นมอบสรรพวิชาอย่างเต็มกำลังสติปัญญา ของคณะผู้บริหารโรงเรียน ครู อาจารย์ และบุคลากรทุกฝ่าย ที่หลอมรวมเข้ากับความขยันหมั่นศึกษา และกตัญญูของศิษย์ ได้ก่อเกิดเป็นสายสัมพันธ์ ความรักความภาคภูมิใจในเลือดฟ้าขาว ณ โรงเรียนเทศบาลหนึ่งเอ็งเสียงสามัคคี ที่เป็นจุดรวมของวิทยาการ ที่เปี่ยมด้วยพลังแห่งความทุ่มเท ของคณะผู้บริหาร ครูอาจารย์ ความร่วมมือและศรัทธาแห่งชุมชน รวมถึงการสนับสนุนจากสำนักการศึกษา และเทศบาลนครหาดใหญ่ด้วยดีตลอดมา ส่งผลให้ลูกเอ็งเสียงทุกคน เป็นคนดี มีความรู้ และอยู่อย่างเป็นสุข สมดังเจตนารมณ์ของ ท่านหลีเอ็งเสียงแซ่หลี บิดาของลูกเอ็งเสียงทุกคน